สบายดี สบายดี เอาไปก่อนโลด
มีป้องลงน้ำตอนแห้งแล้ว มีแต่ที่น้ำเหรอ
มื้อนี้มายามเขื่อนเด้อ มึงเห็นแล้วบ่คลิปนั่นน่ะ คนเบิ่งเพิ่มขึ้นเมื่อๆ อยู่เด้ จะฮอด 100 แล้วพุ้นล่ะ ลง 2 ชั่วโมง มื้อนี้ซุมเฮามาลุย อันนี้ก็มาลองกันพี่น้อง ลอง โอ้ เอา ตอนนี้ซุมเฮาก็ฮอดเฮือแล้วเด้อพี่น้องเด้อ จักแม่นเฮือลำนี้บ่ บ่ฮู้ เขาบอกว่ามีเตา มีเตาอยู่นี่พร้อม เขาสิดั่งไฟใส่บนเฮือเลยพี่น้อง อีกจักหน่อยเฮาก็สิลงเฮือ ลงเฮือแล้วก็เจ้าถิ่นเขาสิพาเฮาไปทางใดบ่ฮู้เนาะ เฮาก็สิติดตามบรรยากาศเบิ่ง มาดำเบิ่งเนาะ บ่ เอาไม้ใส่เอา นี่ๆ ฟืนอยู่แถวนี้หลายบ่หลายนี่แหละ
อันนั้นมันอร่อย
ขึ้นนะ ซุมเฮาตกลงกันว่าเฮาสิขึ้นไปทางเทิงแล้วก็ดำลองลงมาเนาะพี่น้อง ไปลุ้นเบิ่งเด้อ บ่อนปลาหลาย ครั้งแรกที่มานี่ ครั้งแรกพี่น้อง เห็นบ่น่ะ เด้อ นี่ อันนี้เหล้านี่ เหล้าแว้งบ่ได้สู
มันเป็นเหล้าแว้งเด้อ
อยู่นี่เมืองเชียงเงินเด้อพี่น้องเด้อ ตัวนี้มีร้านอาหาร ตัวนี้ร้านอาหารดังพี่น้อง โอ้ คิดว่าเฮือนไผตูบไผมันจักดูดน้ำเขา โอ้ ของเมืองนี่หวะ โอ้ อ๋อ เดินทางพี่น้อง เดินทาง ฮอดสถานที่แล้วเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้ซุมเฮากำลังก่อไฟใส่เฮือได้นี่ กำลังสุมไฟใส่เฮือนี่เห็นบ่ ไอ้บักเอเฝ้าเฮือนี่มั่นใจบ่ ไฟสิบ่ซัดเฮือเขาบ่ เห็นบ่ เสาไฟ ขี่มานี่ เป้าหมายเฮานี่ ทีแรกเจ้าถิ่นบอกว่าสิพาเฮาไปดำแต่ว่า 8 เมตรอยู่ก้องขัวพุ้นว่าซั่น โอ้ เฮาว่ายอมแพ้เด้อ 3 เมตรก็ยังว่าใจร่อยหรอละ แต่ว่าเจ้าถิ่นว่าสิพาดำนี่ประมาณ 5-6 เมตรว่าซั่น เอา ให้เจ้าถิ่นลองดำเบิ่ง เฮาก็พุ้นแหละ ดำบ่อนเลิกสุดแคมฝั่งพุ้นแหละ <laughs> เออ ส่ำนี้พอดี ส่ำนี้นะ ดำลอง ดำลอง แต่เบิ่งนี่ก็สิปลานิลก็สิมีโอกาสเข้าหลายอยู่ดอก เบิ่งตามแววมันนี่นะพี่น้อง เดี๋ยวลงไปสำรวจกล้องเขาก่อน ลองกล้องก่อนพี่น้อง ลองว่ามันน้ำสิเข้าอะ น้ำสิออกอะ ลองเบิ่งลองเบิ่ง แนมหาอยู่พี่น้อง โอ้เห็นอยู่เห็นอยู่เห็นอยู่ เห็นเรื่องอยู่เรื่องอยู่ เห็นอยู่เห็นอยู่เห็นแต่บางทีนะ
ได้แค่นี้
นี่คันใส่แฟตมันแล้วมันบ่เห็นเหรอมันต้องแสง
400 ปี 500 450 ปี
มันเปิดแฟลชให้ตัวเองแล้วมันอันน่ะ
มา
ทีมงานเฮาก็อยู่พุ่นได้กำลังตัดฟืนตัดฟีนอยู่พุ่นโอ้พุ่นพี่น้องตัดฟืน หมอนี่ก็อยู่นี่ เอาติดตามเลยติดตาม เอาได้พี่น้องดำไปรอบนึงแล้วเด้อรอบนึงแล้วดิ
เฮ็ดกระสองไร่น้ำ
ตอนนี้เขากำลังสีดำลองไปเห็นบ่ทีมงานของเขาเห็นบ่ทีมงานของเขาจะพูดเห็นบ่ แล้วเขาก็สีดำลองไปที่พี่น้อง เรามาลุ้นเบิ่งเด้อมาลุ้นเบิ่ง ลุ้นเบิ่งว่าสิได้บ่ เอาพูดออกคุณละ ออกคุณละพี่น้อง โอเคสีดำก่อนเด้อดำเบิ่งจากบ้านก่อนพี่น้อง เอาเด้อพี่น้อง เขาก็ดำมาได้เกือบชั่วโมงแล้วนะ
ปลาบักไล่วะ
ไปพูละข้องนะ
ได้แต่คล้อง
ตอนนี้ก็งมกุ้งมาใส่แกงให้แล้วพี่น้อง เดี๋ยวจะให้เบิ่ง นี่ เห็นบ่ แกงเห็นไหม เมื่อกี้ข้าดำปลา ข้าดำปลาขั้นสีดำไทยกันสัมผัสว่า ยิงยาก ก็เลยบ่ได้ทายให้เบิ่งซะแล้วหั่นนะก็เลยวันนี้ทายแต่ปลาน้อยเอาอยู่หม้อแกงซะเพราะปลาใหญ่ยังอยู่คลองอยู่ข้านแกะ ข้านแกะมาให้เบิ่ง <laughs> พุ่น ดั่งไฟใส่เหือได้พี่น้องเอ้ย หากก็เห็นแหละมาอยู่แถวทั้งลุมก็ปอกอูเขาบ่เฮ็ดได้นี่ <coughs> โอ้สุ เหือแท้ๆได้นี่เหือได้นี่ บอกปนี้ก็เอาปลาคอใหญ่มาใส่แกงเนี่ย ปลายังปลา ตะกี้ ผิงไฟจังหน่อยหนึ่งก่อนเลยสิลงนี่พี่น้องลงอย่ามองเขานี่แหละ เอาไหมครับ มาไหมมาไหม เอ๊ะ โอ้คักคักคักพี่น้องเอ้ย อยู่กลางน้ำแน่ๆสมเฮาสิบ่จอดเรือได้จังได๋สมเฮาสิทอดสมอแล้วก็กินอยู่กลางน้ำนี่เลยพี่น้อง โอ้ ปลาผักก็ใส่หลายโพด ปลาไปเก็บผักอันน่ะอีตูมาจนหมดสวนแล้วเดี๋ยวมาใส่มันขมตีใส่หลายโพดนี่
โอ้ยตัวข้าวบ่คม
ปลาพี่น้อง ปลาเครื่องนึงแล้วผักอีตูเครื่องนึงเลยเนี่ย
ได้ป่าไล่โพด ใส่ผักเน้นผัก
ซิมมันก่อน โคมสุขมให้ตู้ คักคัก เขาตั้งเบาปลาใหญ่พอเขาเป้าหมายเขามาแกงเด้พี่น้องเขาเอาหม้อมาแกงเนาะ ปลาใหญ่ช่วงนี้มันไข่ให้มันเกิดลูกก่อน เนื้อ เอางูหินพี่น้องจะเขามานั่งอยู่งูหินนี่เด้ โอ้ยเสียงเพลงเขาสิเข้ากล้องนี่บ่เนาะ ฮะ เนี่ยพอครัวน่ะ มื้อนี้บักเอสิชวนกูไปเอาหนู
เอานู่นจ้า
มื้ออื่นนี่ว่าสิไปนอนบ่
จะแจ้งนี่
คำพูนอนบ่ได้คำพู บ่ได้ก็เอาปลาอยู่หนองเอาเนาะปลาเขาปล่อยตัวละซ้ำฝ่ามือเลย <laughs> เอามันต้นนั่นแหละสู่ขุดมันต้นมาเฮือนนั่นแหล้ว
มันอะไรเหรอ
นี่สุมเฮาอยู่นี่พี่น้อง มาออกมาเลย เอ๊ะ ว้า
จูดอะไรดีบ่
น้ำฮ้อนปานนั้นน่ะ กำลังสิหาฟืนมาดั่งไฟพี่น้องเอ้ย เอาเตาออกมาเลย เข้าหน้าปกน่ะคำพูดไหม เอาตัวเมื่อวานนี่ตัดหูปลาดาวให้ผู้จับผลอยู่กองขอทางรถไฟอ่ะ เอากินแล้วเขาก็ไปยิงนกเข้าบางนั่นพุ่นเด้อ
เจ็ดยาวแน่หรอกกัน
โอ้ย ใส่เหล้านี่พูดละ2-3จอกแล้วก็เมื่อจะไปหาเบียร์อยู่ โอ้พี่น้อง
นอนหลับอ่ะ
เสียงเพลงเขาน่าจะเข้าอยู่นี่
ก็ปิดหมดแล้วเนาะ
โอ้ เอาสูงไฟอยู่หั่นละมามามาสูงมากินข้าวไว้ นี่พี่น้อง กินอะไรได้พี่น้องเอ้ย ตักมาใส่นี่ตักมาใส่นี่กินง่าย เนาะ อันน่ะเอาหัวฟักบัวใหญ่ก็มากอกใส่แล้วบ่เข้ากันพี่น้องเอ้ย เออ เป็นน้ำมะกอกนั่นแหละ
บ้านดี
มะกอกจากเน่าแล้วนะ
กองบูด กูไปเก็บปูใช่ไหมใส่พอ
เสียรสชาติบ่น่ะ
มามามา
ตอนอยู่เฮือแซ่บบ่แซ่บเนี่ยพี่น้อง แม่
ไป
บูดบ่น่ะสูก็กินบูดบ่น่ะ
เราตัวสิกาแฟ
โอ้
ปกคุ้ม
มันบูดน่ะ
ปลาขาวใส่
บ่
เออ
ตอนบ่เอามากอกใส่ก็บ่ใส่คมลายแล้วก็แซ่บน่ะ
เปล่าบ่ใส่ขี้ได้มันแล้ว
มาแม่แม่สู้
บูดบูด เฮ้ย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 
เจ้ามาแค่น่ะเจ้ายัง
ลองเห็นไหม
โอ้เจ้ามาแค่ดีสุ
ลองสิว่า
มาแค่ใส่เจ้าโพดบ่เลย
เจ้ามาแค่
ลูกเมียบ่เกี่ยวเฮาอิ่มก็พอ เขาจะกินเฮาเสื้อเขาบ่มาดามช่วย เด้อพี่น้องคลิปนี้ก็สิซ้ำนี้เด้อ กินแล้วก็สิไปเอาปลาใหญ่นะปลาใหญ่บ่ท่าให้เบิ่งได้จังเขามาฮู้บ่อนเด้เขาสินำมา เอาเท่านี้แหละมื้อนี้ พอนอนหลับ